สหรัฐอเมริกาเปิดสงครามนะทางอ้อม กับทางฝั่งของรัสเซียโดยใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิ คราวนี้สหรัฐอเมริกากำลังเปิดจะเปิดสงครามอย่างเป็นทางการกับจีน นะครับการเปิดสงครามในทางอ้อมแบบนี้ส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาได้ขายอาวุธมากขึ้น นะครับจากสงครามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะนอกจากประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งอย่างยูเครนหรือไต้หวันจะต้องซื้ออาวุธจากฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบ ก็จำเป็นจะต้องซื้ออาวุธจากฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้มาอยู่ในสตูดิโอนะครับหลังจากที่ไม่ได้อยู่ในสตูดิโอกันหลายวันนะครับประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องราวทางการเมืองที่เกิดขึ้นทั่วโลก อังกฤษก็คาดว่าเจ้าชายซาอุดิอาระเบียจะไม่ร่วมพิธี ศพนะครับของควีนอลิซาเบธหลังจากถูกกลุ่ม สิทธิ มนุษยชนนั้นวิพากษ์วิจารณ์นะครับคาดว่ามกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานแห่งซาอุดิอาระเบีย <coughs> คงไม่เสด็จ ร่วมพระราชพิธีศพสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองหลังจากถูกกลุ่ม สิทธิมนุษยชนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคำเชิญท่ามกลางคำกล่าวหาว่าพระองค์ละเมิดสิทธิมนุษยชน นะครับรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวระบุว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของฝ่ายซาอุดิอาระเบียเองก่อนหน้านี้บรรดากลุ่มสิทธิมนุษยชนวิจารณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจเชิญมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน ผู้ปกครองโดยพฤตินัยของซาอุดิอาระเบีย เหตุมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดนะครับทรงถูกข่าวกรองตะวันตกกล่าวหาว่าเป็นผู้ออกคำสั่งสังหารจามานคาชอกสกี้ผู้สื่อข่าวของวอชิงตันโพสต์ ในขณะที่วังอังกฤษนะครับเผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์ควีนนะครับในลักษณะของการยิ้มแย้ม สำนักพระราชวังเบคกิงแฮมนะครับเผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์ใหม่ของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับก่อนที่จะมีพระราชพิธีพระบรมศพในวันที่สิบเก้ากันยายนโดยในภาพในขณะที่ควีนทรงแย้มพระสรวลและก็มีพระพักตร์ที่สดใส นะครับโดนหนักแน่สำหรับคนอังกฤษคนหนึ่งซึ่งปรากฏว่าฝ่าขบวนเข้าไปหวังจะไปกระชากนะครับธงที่กลุ่มหีบพระศพของควีนอลิซาเบธ <coughs> ชายคนหนึ่งที่ก่อเหตุพุ่งตัวฝ่าตำรวจและทหารมากมาย นะครับ บริเวณฝ่าฝ่าพิทักษ์นะฮะปกป้องพระบรมศพหมายที่จะขึ้นไปกระชากธงอิสริยยศที่คลุมพระศพสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองณห้องโถงอาคาร ราเวลมิสเตอร์นะครับ ถูกตั้งข้อหาอาญาและฐานก่อความวุ่นวายด้วยนะครับในขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว นะครับเขย่าไต้หวันอาคารถล่มสะพานพังพินาศรถไฟเอ็นไปมา สื่อต่างประเทศไล่แพร่ภาพนะครับและวิดีโอสุดสะพรึงนาทีดินถล่มนะครับจากกลุ่มรถจักรยานที่แล่นอยู่บนถนนเบื้องล่างขบวนรถไฟถูกเขย่าโอนไปเอ็นมา สะพานที่พังถล่มลงมานะครับตามหลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่ทำการสั่นคลอน นะครับซึ่งหน่วยดับเพลิงเปิดเผยว่ามีคนเสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบหกคนจากการเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือบุคคลต่างๆทั้งหมดสี่ราย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งลดพึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะครับอินเดียรัสเซียใกล้แล้วนะครับจะเริ่มขายและก็ค้าขายกันด้วยเงินสกุลเงินรูปีในเร็ววันนี้ อินเดียจะเริ่มค้าขายกับรัสเซียด้วยเงินสกุล รูปีเร็วๆนี้จากการเปิดเผยของ ประธานสหพันธ์องค์การส่งออกของอินเดีย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วความคืบหน้าที่มีหลังจากที่ธนาคารนะครับ ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่ที่สุดของประเทศเห็นพ้องลดความซับซ้อนของกลไกการชำระในรูปแบบใหม่โดยเฉพาะเรื่องของน้ำมัน ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเลิกเหนียมนะครับพูดชัดแล้ว ส่งกองกำลังสหรัฐอเมริกาปกป้องไต้หวันหากจีนเปิดฉากทำการรุกราน ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับแห่งสหรัฐอเมริกาได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งซึ่งออกอากาศ ประกาศกร้าวกองกำลังของสหรัฐอเมริกาจะปกป้องไต้หวันในกรณีที่จีน เปิดฉากรุกรานถ้อยแถลงชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมาของผู้นำรายนี้ในประเด็นดังกล่าว นะครับระหว่างการให้สัมภาษณ์รายการ หกสิบ Minutes ของสถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส ไบเดนถูกถามว่ากองกำลังสหรัฐอเมริกาจะปกป้องเกาะ ปกครองตนเองที่จีนอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนหรือไม่เขาบอกว่าใช่ ถ้าในความเป็นจริงมีการโจมตีอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งวุฒิสภา ของสหรัฐอเมริกาผลักดันกฎหมายอันตรายฉบับใหม่ นะครับประกาศช่วยไต้หวันมุ่งหน้านะฮะท้าตีท้าต่อยกับจีน ร่างกฎหมายนโยบายไต้หวันปี สองพันยี่สิบสอง ฮะที่เพิ่งมีการพิจารณาของคณะกรรมการวิเทศสัมพันธ์ของวุฒิสภาสหรัฐอเมริกา เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสมควรถือว่าเป็นการยั่วยุครั้งล่าสุด ซึ่งถ้ามันออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้กันจริงๆแล้วจะทำให้นะครับสหรัฐอเมริกาและจีนขยับเข้าใกล้อีกก้าวหนึ่งสู่การรบความขัดแย้งต่อกันก่อให้เกิดเหตุการณ์ความวิบัติและก็หายนะตามมานะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็ต้องเผชิญกับ ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นฮะ นันมาดอลนะครับทำฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับดินถล่มเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองรายได้รับบาดเจ็บกว่าเจ็ดสิบนะครับอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยนะครับหลายล้าน ยกเลิกเที่ยวบินนะครับรถไฟชิงกันเซ็นด้วย สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าพายุไต้ฝุ่นนันมาดอลนะครับ ขึ้นฝั่งที่จังหวัดคาโงชิมะ ซัดตลอดทั้งวันทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นทำฝนตกหนักลมพัดแรงนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองคน เกิดน้ำท่วมฉับพลันกระแส ไฟฟ้าดับกระทบประชาชนในพื้นที่คนจำนวนหลายล้านคนถูกสั่งอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยนะครับเที่ยวบินนับร้อยโดนยกเลิก รวมบริการรถไฟความเร็วสูงหัวกระสุนนะครับชื่อดังอย่างชินกันเซ็นคิวซูและก็โอซาก้าก็มีการสั่งระงับไปด้วย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ชักระแวง นะครับเตือนไม่รู้รัสเซียจะมาไม้ไหนหลังพ่ายแพ้ นะครับในหลายสมรภูมิของยูเครน นายพลระดับสูงของสหรัฐอเมริกา นะครับ เตือนยังคงไม่ชัดเจนว่ารัสเซียจะตอบโต้อย่างไรในความพ่ายแพ้ล่าสุดในรูปแบบสมรภูมิในยูเครน และเรียกร้องให้ทหารอเมริกันเพิ่มความระมัดระวังระหว่างที่เขาเดินทางเยือนฐานทัพแห่งหนึ่งใน โปแลนด์อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนเน้นย้ำหนักแน่นว่าจะไม่ย่อท้อในการสู้รบเพื่อทวงคืนแผ่นดินไม่ว่ามอสโกจะมาไม้ไหนก็ตาม นะครับในขณะเจ้าที่จีนก็มีการเตือนพลเมืองอย่าสัมผัสตัวชาวต่างชาตินะครับหลังพบผู้ป่วยฝีดาษลิงรายแรก เจ้าที่สาธารณสุขของจีนออกมาแจ้งคำเตือนแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัสร่างกายชาวต่างชาติเพื่อลดความเสี่ยงเชื้อฝีดาษลิงนะครับหลังจากที่มีการพบผู้ป่วยยืนยันรายแรกในประเทศจีนอุ้ยจุนโหยว หัวหน้านักระบาดวิทยาประจำศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคนะครับได้โพสต์ข้อความลงบนบัญชีบวยปัวโดยระบุว่าเพื่อปกป้องความเสี่ยงติดเชื้อฝีดาษลิงและเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอย่างมีสุขอนามัยจึงขอแนะนำว่าอย่าสัมผัสร่างกายชาวต่างชาติโดยตรงเขายังบอกให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้คนที่เดินทางไปในประเทศในช่วงสามสัปดาห์ นะครับที่เดินทางไปยังต่างประเทศที่ผ่านมา รวมไปถึงบรรดาคนแปลกหน้าทั้งหลายด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ นะครับเหตุการณ์ที่มีการเล่นงานซาอุดิอาระเบียนะครับกำลังเกิดขึ้นนะครับจนเป็นที่มาของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานผู้แทนกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียจะไม่เข้าร่วมงาน พระราชพิธีศพของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับก่อนหน้านั้นก็ฝั่งสหภาพยุโรปก็ให้องค์กรที่เรียกว่า เอ็น จี โอ ที่รับเงินสนับสนุนจากพ่อมดทางการเงินและสภาคองเกรสนะครับไปทำการโจมตี เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานว่าเกี่ยวข้องกับการสังหาร นะครับจามานคาชอกสกี้ผู้สื่อข่าววอชิงตันโพสต์นะครับในสถานทูตของซาอุดิอาระเบียในประเทศอิหร่านนะครับขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็มีการออกกฎหมายเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะให้สิทธิพิเศษ นะครับกับทางไต้หวัน นอกจากนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ยืนยันที่จะสนับสนุนไต้หวัน นะครับอย่างเป็นทางการและจะมีการส่งกำลังทหารเข้าทำการสนับสนุนด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาเปิดสงครามนะทางอ้อม กับทางฝั่งของรัสเซียโดยใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิ คราวนี้สหรัฐอเมริกากำลังเปิดจะเปิดสงครามอย่างเป็นทางการกับจีน นะครับการเปิดสงครามในทางอ้อมแบบนี้ส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาได้ขายอาวุธมากขึ้น นะครับจากสงครามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะนอกจากประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งอย่างยูเครนหรือไต้หวันจะต้องซื้ออาวุธจากฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบ ก็จำเป็นจะต้องซื้ออาวุธจากฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้เป็นหลักการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับและมีโอกาสที่จะลากกันยาวนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะแก๊สและก็น้ำมัน นะครับทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะไม่มีการเจรจากันเกิดขึ้นสงครามในยูเครน นะครับสิ่งที่เห็นตอนนี้คือสหรัฐเริ่มกังวลนะครับว่ารัสเซียจะมาไม้ไหนนะครับหลังจากที่แพ้ไปหนึ่งสงครามแต่อย่างไรก็ตาม นะครับจริงๆแล้วในเชิงงานสังเคราะห์รัสเซียปิดเกมได้ไม่ยากถ้ายิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปยัง ศูนย์กลางนะครับเมืองหลวงของยูเครนก็จบเกมเลยแต่รัสเซียตอนจนถึงขณะนี้ยังไม่ยอมทำยังเดินเปิดเกมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับที่ผ่านมาในสมัยสงครามโลกที่สองสงครามสิ้นสุดลงหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้คล้ายๆกันเนี่ย สุดท้ายปิดฉากด้วยการยิงอาวุธนิวเคลียร์นะครับเข้าที่มิยาซากิและฮิโรชิมานะครับจึงส่งผลทำให้สงครามโลกครั้งที่สองจึงสิ้นสุดลง นะครับญี่ปุ่นก็ประกาศ ความพ่ายแพ้สัมพันธมิตรนะครับก็ประกาศชัยชนะแต่การสูญเสียของคนนับแสนคนเกิดขึ้นจำนวนมากแต่เกมทีเดียวจบเอาระเบิดไปทิ้งรวดเดียวม้วนเดียวจบเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์น่าจับตามองนะครับว่าช่วงนี้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก คนมีชื่อเสียงนะครับและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับและช่วงนี้ถี่ๆเลยภัยธรรมชาติทั้งเหตุการณ์สึนามินะครับทั้งเหตุการณ์แผ่นดินไหว ทั้งน้ำท่วมนะฮะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคงเห็นจากเหตุแผ่นดินไหวก็มีคนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก คนมีชื่อเสียงนะตั้งแต่พระนางอลิซาเบธที่สองในประเทศไทยก็มีสมบัติเมธานีนะครับหม่อมน้อยแล้วก็อีกหลายท่านนะที่เป็นนักร้องนักแสดงตลกก็เสียชีวิต สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและผมเรียนว่าภัยธรรมชาติยังคงจะหนักในช่วงระหว่างนี้ปัญหาใต้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแต่โชคดีทหารในภาคใต้มีการเตรียมพร้อม วางมาตรการต่างๆนะครับใช้วิธีการป้องปรามใช้ hard power ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในภาคใต้ทำให้สถานการณ์ในภาคใต้แทนที่จะหนักมากกลับเบาบางลงนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป